นี้เป็นผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการประกวดคลิปวิดีโอสั้นสร้างการรับรู้เพื่อเท่าทันและรับมือกับข่าวปลอมค่ะ การประกวดคลิปวิดีโอสั้นสำหรับใช้ในการประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้เพื่อรู้เท่าทันและรับมือกับข่าวปลอมภายใต้โครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมครั้งนี้ก็มีผู้ส่งคลิปแข่งขันประเภทนิสิตนักศึกษาจำนวน 58 ทีมด้วยกันค่ะโดยมีทีม Freshman ชื่อผลงาน Fake News ในชีวิตประจำวัน 101 จากมหาวิทยาลัยพายัพประกอบด้วยนางสาวปรมีอุษาและนางสาวโสภาเหล่ายั้งนักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชานิเทศศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศภายใต้หัวข้อคนรุ่นใหม่กับการต่อต้าน Fake News ได้รับทุนการศึกษา 80,000 บาทและโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตรรายบุคคลค่ะ
ซึ่งการจัดทำคลิปวิดีโอส่งประกวดในครั้งนี้นะครับมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรินรพัฒน์รักธรรมอาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโดยได้รับรางวัลจากนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาที่กรุงเทพมหานครซึ่งคลิปวิดีโอที่ได้รับรางวัลก็จะถูกนำเผยแพร่นะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชนในเรื่องของการบริโภคข้อมูลข่าวสารได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดความมั่นคงและความไว้วางใจในการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตและสารสนเทศภายใต้หัวข้อป้องกันปกป้องประชาชนให้พ้นภัยจากข่าวปลอมนั่นเองนะครับ